<laughs> ให้พี่ๆดูว่าคุณพ่อทำอะไรคะ คุณพ่อกำลังต่อชั้นอยู่นะคะ คุณพ่อกำลังต่อชั้นอยู่แล้วเราก็เล่นในกล่องของคุณพ่อใช่ไหม ไม่เอานะอย่ามาแย่งของข้านะ ไม่นะ อย่ามาแย่งของข้านะ นี่คือแว่นตาข้า <laughs> สวัสดีค่ะ แม่คนไหน แม่ อืม โอ้ยล่วง รักกันยังไงรักกันรักกันโอ้รักกันนะรักกันโอเคค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีจ๋าสวัสดีค่ะ ง่วงยังลูก ง่วงไหม อาจับปูดำขยำปูนะอาจับปูมาละคว้าปูทะเลสนุกจริงเอ่ยละเลยนอนเปล ชะโอละเฮนอนเปหลับไปชะโอละเฮนอนเปหลับไป อ้า <laughs> นึกว่าจะเอาไปจุ๊บ อาจับปูดำขยำปูนาอาจับปูมาละคว้าปูทะเล <laughs> นึกว่าจะเอานิ้วไปจุ๊บอะเอานิ้วไปกัดเฉย สนุกจริงเอ่ยละเลยนอนเปจะโอละเฮนอนเปหลับไปจะโอละเฮนอนเปหลับไป รุ่นนี้ชาร์จแบตไม่มีร่วง <laughs> ไม่มีร่วงเลยค่ะ แต่ดีชอบนอนในรถบ๊ายบายใครคะบ๊ายบายคุณพ่อบ๊ายบาย บ๊ายบายคุณพ่อคุณพ่อกำลังทำชั้นอยู่ค่ะ เรียกพ่อสิพ่อ พ่อ ไปอึ๊บ ลุกให้ได้ค่ะฮึบฮึบฮึบโอเค โอเค อุ้ย อุ้ยว้ายล่วง อืมไป อืมฮึบ อืม ฮึบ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  โหคุณพ่อเก่งมากเลย เป็นรูปเป็นร่างแล้ว เหรอ แสนดีจะช่วยเหรอคะ อยากช่วยเหรอ โอเค โอเค ไป ไปช่วยกัน ไปแสนดีไปช่วยแล้วแสนดีจะไปช่วยใช่ไหม แต่ว่ายังไปไม่ได้นะ มันอันตรายนะ โอ้ย โอ้ย มันอันตรายใช่ไหมคะ อันตราย no no เล็กๆน้อยๆไม่เอานะ
มาเล่นนะ
ไปแล้ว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 หุยไปเร็วมากไปเร็วมาก ดูคลาน โอ้ยเนี่ย ไม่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 
แต่ขึ้นบันไดแล้วแน่ๆเลย
ขึ้นบันไดให้พี่ๆดูพี่ๆดูนะแสนดีสามารถปีนบันไดได้แล้ว ปีนเองได้แล้ว อ่ะให้อยู่ตรงนี้ <laughs>
ปีน
อืม
แรงเยอะเลย โอ้ยเดียวเลย ปีเลยปีเลยคือไหม ปีขึ้นไปถือไหมคะมันจะ
ถึง
ดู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 ใช้แรง
แรงแรงเยอะแรงเยอะมาก แรงเยอะมาก เนี่ยขึ้นไปยันสุดอะ ที่ที่กั้นที่กั้นมาอย่างเฮียยังใช่ไหม
อืม
ที่กั้นประตู
มาแล้ว
<coughs> บายบายด้วยบายบายด้วย
ไปขึ้นไปไปขึ้นไปบนห้องเลยค่ะ
แม่คุณบอก no
ไม่ของแม่เหรอ
อืมแม่คุณ ไป
แต่เขาอยากปีนอ่ะ
อืม
แต่เขา
อ้าวอยากปีนปีนให้สุดเลย อีกนิดเดียว ล่วงนะ no พอแล้วพอแล้วเนาะพอแล้วเนาะไป ไป ดู ความแข็งแรง ขึ้นห้องเลยนะแสนดีขึ้นห้องเลยนะ โอ้โห
ตรงไหมคะตรงนะ
ยังไงจะให้ขึ้นให้สุดเลยไหม ขึ้นให้สุดเลยเหรอคะฮะเหนื่อยไหมคะ เหนื่อยไหมแสนดีเหนื่อยไหม เหนื่อยไหม ฮะ เหนื่อยไหมคะ โอ้โห งั้นแสนดีอยู่นี่เลยนะ ซื้อที่กั้นมาแล้ว ที่กั้นประตู <coughs> ที่กั้นบันได ไปค่ะ ไปค่ะ ไม่เหนื่อยเลยใช่ โอ้ยคุณพ่อเสร็จแล้วแซนดี้ นี่ไปเล่นของเล่นกันไปไปเล่นของเล่นกันค่ะนู่นไปเล่นของเล่นเราดีกว่าไปไหม นี่เร็ว โอ้โหจระเข้รออยู่นะ เอาไหม เอาจระเข้ไหม จะเอานี้ล่ะค่ะโอเคนี่นะอันนี้ใช่ไหม หยิบให้นะ เอาแค่อันนี้ล่ะค่ะ เอื้อ เอออันนี้ เอาไป ไปไปเล่นตรงนู้นกันไปเล่นที่นุ่มๆกันไป ไปนู่นนู่นนู่น ไปลูก แม่หอบแล้ว วันนี้แสนดีจะไปเล่นน้ำค่ะ วันนี้คุณแม่ว่างหนึ่งวัน จะไปเล่นน้ำกัน แสนดี no ยังลงไม่เป็นยังลงไม่ได้ยังไม่ลง ไป one two three ปิ้ว หิ้วมาเลย ไปทางนู้นกันไป one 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 two three หิ้วไปเลย <laughs> โดนหิ้วมา โอเคค่ะ <laughs> เอาฟังไหนเอาฟังไหน นี่ให้แสนดีรีวิวนะแสนดีรีวิวของเล่นค่ะอันนี้เป็นของเล่นเอ่อห้าห้าด้านนะคะ เสริมพัฒนาการ ของฮับเป้ค่ะ <coughs> แสนดีจะไปเล่นน้ำ ในหมู่บ้านเนี่ยแหละ ร้อนจังเลย อุ้ย อุ้ย อุ้ยท้องร้อง ไปเปิดแอร์ก่อนนะ ร้อนมากเลยค่ะ มัดผมไหมแสนดีมัดผมไหมคะ แสนดีเพิ่งเจ็ดโลค่ะเพิ่งเจ็ดโลเป็นสาวตัวจิ๋วไซส์ไซส์เล็ก เป็นสาวร่างเล็ก แสนดีน่ารักมากขอบคุณค่ะแสนดีซนไหม <laughs> ฮะ ใครว่าแสนดีซนไม่ซนเลย <coughs> เก็บของเล่น เก็บไปหมดละ โอ้ดูหัว ผมก็มีอยู่เท่านี้นะคะ วันนี้แดดไม่ออกวันนี้ครึ้มมากเลย เดี๋ยวดูช่วงบ่ายว่าเป็นไงแต่ช่วงเช้าชิลมาก บรรยากาศน่านอน แสนดีร้องเพลงไหมคะ โอ้โอเคแสนดีเล่นดนตรีเดี๋ยวคุณแม่ร้องเพลงนะโอเคนะ one two three ฮ่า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  Hello test hello test one two three Hello test hello test ฮะ ฮ่าฮ่าฮ่า อันนี้ไว้ในนี้ได้ไหมคะ วันนี้มีปีกด้วยนะ อันนี้เป็นชุดของชุดของอะไรนะ ขอดูหน่อยนะ อ๋อแอปซอบ้าน่ารักมากเลย ชุดของแอปซอบ้านะคะ เออ ว่าไงคะ ว่าไงคะ ขอบคุณที่เธอทำให้ทุกวันแสนดี มีเธอคนนี้ให้ชื่นใจ ขอบคุณที่เธอทำให้ทุกวันแสนดี มีเธอคนนี้ ให้ชื่นใจ ตบมือ ขอบคุณค่ะ สวัสดีจะมารีวิวการรื้อของนะคะ สวัสดีจะมารีวิวว่ามีของเล่นอะไรนั่งบ้างนะ อู้ อู้ <laughs> ขอบคุณนะคะ วันนี้ อุ๊ย วันนี้เป็นอะไร เป็นช้างเหรอ เป็นหลุยเหรอ แสนดีตื่นตีห้าค่ะ แสนดีตื่นตั้งแต่ตีห้าแล้วค่ะ แสนดีมาเล่นอันนี้กันเถอะ โอ้ ว้าว นี่ <laughs> แสนดียังเดินไม่ได้ค่ะ ยืนได้แล้ว ยืนตั้งไข่ได้ แต่ยัง ยังไม่กล้าเดิน <coughs> อู้ อุ๊ย มีตัวอะไรบ้างเนี่ย อ๋อ เนี่ยเหรอคะ ใช่ไหม นี่ก็มีนี่ด้วยนะ ใช่ไหม เมียว เมียว เมื่อวานนี้แกล้ง แกล้งทำเป็นแบบว่าเสียงแมวใช่ไหม แล้วเขาก็ทำเป็นดุแมวใหญ่เลย พอบอกเมียว แล้วก็ <coughs> ดุแมว อ้อ อ๋อ อันนี้ได้มา นี่ดียังไม่ได้เก็บเลย เมียว เสียงอะไรคะแมวใช่ไหม เมียว เอาไปเก็บกันดีกว่าเราเอาอันนี้ไปเก็บกันดีกว่า แสนดีช่วยหน่อยได้ไหมคะ แสนดีช่วยหน่อยได้ไหม <laughs> ยิ่งโตยิ่งเหมือนคุณปู่ วันนี้อยู่บ้านวันนี้อยู่บ้านกับแสนดีค่ะ No Flix นี่เหมือนเด็กญี่ปุ่นวันนี้ใส่ชุดมังกรนะ แสนดีช่วยเก็บหน่อยได้ไหมคะ ไม่เอาไปเก็บนะ ไม่ เสร็จแล้ว ดูคลังของแสนดี ไม่ <coughs>
เข้าไม่ได้
ฮะไม่เข้าไม่ได้แล้วทำไงอะ
ถอดแล้วไปประกอบ
<laughs> จริงเหรอ
อืม
อุตส่าห์ทำให้เสร็จ มันใหญ่ใหญ่กว่าอันอันนู้น น่าจะใหญ่กว่าเยอะ ไปเข้าห้องเลยค่ะ
ป้าอยู่ในห้อง
ฮะ
ป้าอยู่ในห้องเหรอ
ไม่รู้สิยังมั่ง แสนดีนี่ไปเล่นปีนเขาด้วย
นักกีฬาปีน
นักกีฬาปีนเขา ตัวเบา ว่องไว พลิ้วไหว
หนูผี หนูผี
<laughs> ตัวอะไรนะชื่ออะไร
เป็นไง
ฟินิกซ์
อันนี้ มา
เฮ้ยเร็ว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 
สนใจอะไร
สนใจสนใจเครื่องดูดฝุ่น สนใจของป้าบีล่ะค่ะ อืมเมื่อกี้เขาทำงี้ทีละ หนึ่งสอง <laughs> หิวหิวไปเลย
ไม่เอาไม่เอาใจเย็น ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น ใจเย็นเย็น ใจเย็นๆใจเย็น ใจเย็นๆใจเย็น
ท่าใหม่ของวันนี้
โชค
โชกโชก เนี่ย อันนี้คือเสียงใหม่วันนี้เลยนะ อันนี้คือเสียงใหม่วันนี้เลย เสียงแบบขัดใจ
แอนดูดิตัวดูดูแอนดูแอน
เอาแล้วเริ่มแล้ว
ดูแอน
ใจเย็นๆค่ะ
ดูแอนดูแอน
อยากไปไหนอยากเล่นอันนั้นเหรอ อันนี้มันสกปรกนะ มัน มัน มันฮัดชิวเลยนะ
อันนี้ชอบแอนนักใช่ไหม
ยิมนาสติก อันนี้หัวเราะแหละ
หัวเราะ
ขาเดช จะให้ป้าบีเก็บที่อื่นดีกว่าเนาะ แต่นี้ชอบเล่น
เดี๋ยวต้องไป
อืม
บอกได้
อ๋อ แสนดีจะมาไหว้พระเหรอคะ แสนดีจะไหว้พระเหรอ จ้าจ้า ฮัลโหล ฮัลโหล นักสำรวจค่ะ นักสำรวจ เฮ้ย ทำอะไร <laughs> ไหนดูซิว่ามีอะไรให้สำรวจบ้างคะ สวัสดีพี่ๆค่ะ วันนี้มีปีกด้วยนะ <laughs>
มาให้ฟัดหน่อยสิ
พ่อฟัดทั้งวันเลยไม่ให้ ไม่ให้ <laughs> ไม่ให้นะ ไม่ได้นะ
มาให้ฟัดหน่อยสิ
<laughs>
มาให้ฟัดหน่อย
ให้ไหมคะ ให้พ่อหอมไหมคะ ให้พ่อหอมได้คนเดียว อุ้ยน่าสนใจ น่าสนใจดีนะ ฝาก Happy Birthday คุณปู่ได้ค่ะ คุณปู่เกิดเมื่อวานนี้ แล้วก็เดี๋ยวสถานีต่อไปก็เป็นคุณตาค่ะ พ่อคุณ พ่อคุณก็เกิดเดือนนี้เหมือนกัน เดือนนี้เดือนกันยาเกิดหลายคนมากค่ะ <laughs> ติง ติง <laughs> น้องได้ขวบหนึ่งแล้วค่ะ เพิ่งจะขวบค่ะ เพิ่งจะขวบไปได้กี่วันนะ วันนี้วันที่ วันนี้วันที่เท่าไหร่ ยี่สิบสาม สี่วัน หนึ่งขวบกับสี่วัน หนึ่งขวบกับสี่วันค่ะ ขอบคุณนะคะ วันนี้มันเป็นรูปอะไร รูปช้างหัวใจ หลุยเหรอ หลุยวิตตองเหรอ อุ๊ย เรามาเอาอันนี้กันดีกว่านะ โอเค สวัสดีอยากได้นี่เหรอ อันนี้ยังไม่ได้แกะเลยอ่ะ สวัสดี นี่ เรายังไม่ได้แกะเลยนะ ดูดิ ใช่ไหม ยังไม่ได้แกะเลย ซื้อมาซ้ำกัน คุณพ่อแสนดีไปด้วยไหมไปข้างล่าง หรือว่าย้ายยังโยกยัง
ย้ายไม่ได้มันก็ถอดทั้งหมดมันจะถอดใหม่
อืม วันนี้แสนดีจะไปว่ายน้ำ
มา มาเลย
อุ๊ย อุ๊ย
ตัวเนี้ย
โดนฟัดอีกแล้ว
อืมอืม
โอ๊ย
อืม
พ่อฟัดทั้งวันเลย
อืม อืม
จ้าจ้าจ้าโอ้ยตาลายหมดแล้วค่ะพ่อค่ะ ไม่ไม่ไม่โนโนนะ ไป พ่อมันเคี้ยว หวายหัวฟูไปหมดแล้ว
ไม่เอาสิไม่เอา เราจะไม่แอนไม่แอน
ไปดูสิ ไปดูซิว่าป้ามาหรือยังแอบดูนะ แอบดูนะ
อือ
ก๊อกก๊อกก๊อกก่อนก๊อกก๊อกก๊อก one two three ป๊อก เอ๊ะ มาหรือยังนะ ยังไม่มา
เปิดแอร์ดิเปิดแอร์ไว้เปิดแอร์ไว้
ป้ายังไม่มา เราเปิดแอร์กันไว้ก่อนนะ ที่จริงมันถึงเวลานอนเขาละ ถึงเวลานอนฮะเข้านอนกับแม่เลยไหมเข้านอนกับแม่เลยไหม ไปไปนอนกับแม่ไหม ไปนอนกับแม่ดีกว่าไป โอ้ยจะสิบโมงแล้วจริงๆแสนดีต้องนอนตั้งแต่เก้าโมงครึ่งแล้ว bye bye ค่ะ bye bye พี่ๆก่อนนะแสนดีจะเข้านอนแล้วนะ ช่วยแสนดีด้วย แสนดีขอความช่วยเหลือ bye bye เดี๋ยวแสนดี bye bye พี่ๆก่อน bye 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 ไปแล้วค่ะ ไปนอนก่อน แสนดีไปนอนก่อนนะคะพี่ๆดูหัวแม่ดิ อืม เริ่มง่วงแล้วแหละ <laughs> ช้ำหมดแล้วก็คือเมื่อเช้าก็ปู่ก็ฟัดไปแล้วแล้วก็พ่อก็ฟัดอีก แล้วคุณปู่แบบ หนวดเต็มเลยจักรจี ไปแล้วนะคะพี่ๆคะเดี๋ยวพาแสนดีไปนอนก่อน ถึงเวลานอนเขาแล้วบ๊ายบาย